สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางเด็ดๆ แม่นๆ แม่นมาฝากคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง แอดสุยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นใบเต็มนะคะ งวดที่แล้วนี่มีใบตัดเพิ่นเฮ็ดให้หางเดียว 79 หางเดียวตรงๆ เลย เข้าล่างตรงๆ อันนี้เป็นชุดใบเต็ม เพิ่นให้ 10 15 17 แล้วก็ 50 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แล้วก็มีใบตัดให้นำค่ะพี่น้องค่ะ มีใบตัดใบเน้นให้ด้วยนะคะ เด็กตัดหางเดียว ตัวเดียวงวดที่แล้ว มันงวดที่แล้วเพิ่นก็ตัดให้หางเดียว ตัวเดียว แอดสุย 179 งวดที่แล้วนี่เพิ่นตัดให้ งวดนี้เพิ่นให้ 10 นะคะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 2 เดือน 5 ปี 67 ตัดให้หางเดียวคือ 10 เอาไปพิจารณาเบิ่งซอยกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเห็นแล้วก็ฟ้าวไปหา ฟ้าวไปกดเอาเลข นี่งวดที่แล้ว 79 ขึ้นให้เบิ่งนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 79 ตัวเดียว งวดนี้ให้ 10 ตัวเดียว ต่อไปเป็นของแอดใต้ฟ้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดใต้ฟ้าเพิ่นให้รูด 3 เลขที่เพิ่นให้มาก็สิมี 23 53 73 38 แล้วก็ 39 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ รูด 3 คลิปไอ้ของหนุ่มสุพรรณลงให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าสามตัวตรงๆ FC เพิ่นก็บอกว่ายายวันเฮ็ดตัวเลขมาทับตัวเลขของแอดเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายวันเนี่ยเฮ็ดวันที่เฮ็ดตัวเลขขึ้นให้เบิ่งเฉพาะตรงหัวๆ มันเด้อค่ะ ตรงกลางๆ ยายวันก็ขยายให้เบิ่ง ให้มันเห็นชัดๆ เห็นตัวเลขชัดๆ อยู่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยายวันบ่ได้เอาตัวเลขของยายวันนี่ไปทับเลย เพื่อนๆ เบิ่งให้คลิปให้ยาวๆ เบิ่งคลิป อย่าสิเบิ่งแต่หัวข้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเห็นว่าเลขของเพิ่นน่ะ เพิ่นให้ตัวใดแน่ ยายวันสิขยายให้เบิ่ง ให้เห็นตัวเลขชัดๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เอาวันเดือนปีมาทับตัวเลขของแอดเพิ่นเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คันเพื่อนๆ บ่เห็นก็เบิ่งยาวๆ แหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิได้เห็น ได้เบิ่งตัวเลขของเพิ่นชัดๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของอีกท่านหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นเฮ็ดจับให้เข้าสามตัวคือกันค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ยายวันอันนี้ขยายให้เบิ่งนะคะ ตัวสีน้ำเงินนี่สิเป็นสองตัว ตัวสีแดงๆ ก็สิเป็นสามตัวนะคะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นให้มา 3 94 03 แล้วก็04 เลขเพิ่นให้มาเป็นเลข3ตัวสิเป็น294 295 204 แล้วก็205เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลข2ตัวกับ3ตัวบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขคือกันก็แค่94เด้อค่ะพี่น้องเด้อ94กับ04เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องเพื่อนๆกับพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเลขคำนวณของเพิ่นสูตรเพิ่นเฮ็ดให้นำอยู่เด้อค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อค่ะพี่น้องค่ะ